Legendary.
สวัสดีครับ ผมมาพลป่านะครับ วันนี้เราอยู่กันในคลิปของโตโร่เซตใหม่ครับ นั่นก็คือเซตที่เอาเกราะไฟออกแล้วเสริมดาบแดงขึ้นมาแทน ก็สามารถดูตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งจะเรียกได้ว่าลด damage ต้นเกมลง แล้วไปเสริม damage late game ให้แรงขึ้น ซึ่งการมีดาบแดงของโตโร่เนี่ยจะทำให้ความแรงทุก skill ของโตโร่แรงขึ้นหมดเลยครับ รวมถึงท่า 2 ด้วย คือท่า 2 เนี่ยถ้าเรามีพลังโจมตีกายภาพเยอะๆท่า 2 จะแรงขึ้นตามไปด้วยนะครับ แม้ว่าจะเป็น damage เวทก็ตาม พอมีดาบแดงปุ๊บ carry โดนเบ่งเข้าไป damage เกือบ 3,000 นะครับ แรงมากๆเลยนะครับ ซึ่งปัญหาของเซตนี้เนี่ยที่เราไม่แน่ใจกัน นั่นก็คือไอ้เกราะจะได้ดาบแดงเนี่ยโตโร่จะเก่งไหม damage จะพอหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันหลังโฆษณาสักครู่ครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ID เกม จะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ID หรือ ID ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ 24 by M นะครับพิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไป 145 บาทนะครับได้มาถึง 186 คูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ID เกม ROV ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น TP7 มี ID ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่50 บาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคเข้ามาเกมแล้วครับก็ซื้อของซับแล้วก็เข้าสู่เลนกลางได้เลยนะครับ และก็ในส่วนของ rune ก็จะขึ้นตามหน้าจอนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น rune พื้นฐานของโตโร่เลยครับ และก็ในส่วนของพลังแฝงที่ใช้นะครับ ก็จะใช้ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ ก็จะมีการใช้รากไม้นะครับ ขึ้นมาเสริม damage ของโตโร่ที่ไม่มีเกราะไฟนะครับ เอาจริงๆจะไปใช้ rune protect ก็ได้นะ แต่ว่าบอมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ชอบเป็น rune speed มากกว่านะครับ ชอบให้ roam มาเดินไวๆนะครับ เลนบนเอลสูทำไม่ดีครับ เดี๋ยวเราไปเติมเลนล่างเลยครับ ตรงนี้นี่เหมือนอยากจะเห็นเรานะเนี่ย เอ้า ไม่เห็นเราจริงเหรอ <laughs> อย่างนี้เรียบร้อยสิครับ <laughs> โอเคครับได้เป็น first blood ไปครับ เปิดเกมมาอย่างไวเลยครับแล้วก็เกมนี้ได้ป๊อกกี้เข้ามาช่วยเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูการเล่นเกมเดียวเอาจบเลยนะครับได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับเพราะว่าเราจะ test กันแค่เกมเดียวพอนะครับ ถ้าเกมนี้ได้ดีก็ดีไปนะครับถ้าหากเกมนี้ไม่ดีก็ ไม่เอาลงแล้วกัน <laughs> นะครับ นี่ตอดเวเลสแป๊บๆนี่เวเลสจะตายเลยเนี่ย โอ้อิลูเมียเข้าไปกวนครับเดี๋ยวมาดักเวเลสกันนิดนึงครับเวเลสเลื่อน low ครับ ก่อกวนกันนิดหน่อยครับ โฟกัสที่อิลูเมียนะครับผลมาตรงนี้ครับยกเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ เปิดเกมมาอย่างสวยครับเกมนี้ครับ และด้วยพลังแห่งวับฟ้านะครับเราก็จะลุยกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วเลือดเขานี่เลือดลดลงน้อยทุกคนเลยนะครับ
Defeated.
โอ้โหแล้วเวเลสครับขาดนิดเดียวครับโอ้โหตามไม่ทันครับเขามีผลิตเข้ามาครับ ไล่ชนกันต่อครับแต่ว่ายาไปนู่นแล้วครับแต่ละคนนี่เลือดน่ารักจัดๆเลยนะครับ พลังแห่งบัฟฟ้าของเรานะครับ skill ได้เรื่อยๆครับโอ้โหตรงนี้เสี่ยวไม่โดนครับแล้วลิงเข้าไปต่อครับเรียบร้อยครับเอาคาป้อมเลยครับเฮ้ยเอาเรื่องใจครับอิลูเมียมาตรงนี้ครับ เราไม่สนใจเราเลยนะครับแล้วเบ่งเข้าไปครับเรียบร้อยครับวันนี้ดูจะได้ครับ
An ally
<laughs> ต่ออิลูเมียเลยครับ โอ้โหแล้วชนมาตรงนี้ครับขย่มเข้าไปครับทุบมาอีกรอบครับแล้วเบ่งกันอีกรอบครับ โอ้โหนิดเดียวครับไม่งั้นถ้ารอดชีวิตอีกหน่อยนะผมได้ชนอิลูเมียตายเนี่ย <laughs> โอเคครับเปิดเกมอย่างมันเลยครับ
Been defeated.
โอเคเข้ามาเกิดแล้วครับเข้าสู่เลนกลางเลยครับตอนนี้เตรียมตัวเอามังกรครับ คิกซี่เลือดเหลือน้อยครับไม่ยอมกลับบ้านนะครับ ป๊อกกี้นี่ชอบงกคีฟนะครับเดี๋ยวก็โดนเล่นตายมานะ <laughs> เวลเล็กก็ยังจ้องอยู่นะครับจ้องจะโหลดอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ไม่มีใครที่เข้าไปก่อกวนทางมังกรเลยนะ ตอนนี้ทางอิลูเมียครับ ulti เข้ามาเช็คนะครับ
Been defeated.
อ๋อเขาไม่ได้ทางเลนล่างครับเราขึ้นมาข้างบนนิดหนึ่งครับ รอจังหวะนิดนึงครับ เข้าไม่ถึงฮะ ยังขย่มไม่ได้นะครับถ้าจะขย่มคือต้องร้อยทอน skill 2ก่อนนะครับ ตรงนี้ทางเอลสู damage แรงกว่านะครับจะเอา นกเก้าได้นะ เดินกลับเข้าตรงกลางนิดนึงครับโอ้โหแล้วลิงครับเข้าไปเอาคาป้อมเลยครับยอดเยี่ยมมากครับ
An ally has been defeated.
เดินมาเช็คทาง buff แดงนิดนึงครับ และทอนอยู่คนเดียวครับโอ้โหแต่ว่าเข้าป้อมไวเหลือเกินฮะ เฮ้ยเสียงอย่างนี้เอาสูซุมโดนซุมโดนซุมโดนเอาสูซุมโดน โอ้ยอย่างนี้เช็คเลยครับนี่เลยครับทอนตรงนี้ครับเบ่งเข้าไปครับขยมมาตรงนี้ก็โอ้โหเลยโอ้โหครับโอ้มาล้านผมเฉย มาต่อที่ทางลัมเบอร์ก็ได้ครับเบงเข้าไปครับเรียบร้อยครับโอ้โหลัมเบอร์ยังแตกครับ ตอนนี้การเงินของโตโร่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ <laughs> โหและอย่ามาตรงนี้ครับกดล้างให้ทีนึงครับ โอ้โหล้างช็อตนี้สวยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไล่ชนกันต่อครับทุบๆเข้าไปครับขายหน่อยครับแล้วแบบตรงนี้ครับเรียบร้อยครับโอ้โหยางยังแตกครับ
Enemy.
โดนลุม3-1ไม่แตกได้ไงใช่ไหม <laughs> ชนไปเลสต่อเลยครับตรงนี้ โอ้โหทอนลันตีเลยครับตรงนี้วาร์ปก่อนครับเล่นเยอะไปนะครับเราเหนื่อยเยอะไปครับ โอ้แล้วสูตรนี่สู้กับเวเลสอย่างนั้นเลยเหรอโอ้เอาเรื่องเกินโอ้แล้วโดนจนได้ครับ ฟิกเกอร์ไปหน้าป้อมครับแล้วทางลัมเบอร์ครับโอ้โหลัมเบอร์เอาเอลสูคาป้อมเลยครับลัมเบอร์ก็เป็น assassin เหมือนกันนะครับเนี่ย
Enemy has been defeated.
เอาเรื่องอยู่นะ โลกสมัยนี้นี่ต้องย่ำยี carry นะครับไม่งั้นนี่อยู่ไม่ได้จริงๆนะ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
carry อีกโดนลมฆ่านี่ต่อไปที่ carry น่าจะเล่นยากจัดเลยนะ เจอ mage carry ก็ตายเจอ fighter carry ก็ตายเจอ roam เข้านี่ carry ก็ตายนะครับโดนอะไรก็ตายนะตอนนี้โดนไป2นัดแล้วนะครับเอาเฮ้ยลิง
Ally has
โอ้ยไม่รู้กันโดนไม่รู้กันผมโดนป้อมยิงไป2นัดแล้วอะนัดต่อไปมันจะแรงไงผมก็เลยไม่แทงต่อกลายว่าลิงเข้าไปผมคิดว่าเราจะแทงให้
defeated.
เรียบร้อยเลยอ้าวตายตามกันไปแล้วกันนะตายตามกันไปแล้วกันนะครับ ลิงบอกว่าฉลาดนักนะ เอ้ยขอโทษขอโทษ
Ultimate.
ไม่ก็โดนไป2เม็ดแล้วอะ โดนไป2เม็ดแล้วอะมันก็เจ็บนะลงมีหัวใจนะเว้ย โอ้เลล่านี่ยังเดือดครับโอ้โหแล้วลัมเบอร์ครับเอาคาป้อมอีกแล้วครับยังเดือดแต่ก็โดนเรือม้าสวนไม่ได้ครับ
Down.
แต่เกมนี้แลกกันมันเลยนะ แล้วป๊อกกี้โดนกระทืบอยู่นะครับ ผลเขาให้ครับโอ้ยาหลบได้เลยครับเดี๋ยวคัดทางอินเมียออกไปก่อนนะครับเจอยาตรงนี้ครับเบ่งเข้าไปครับไล่ต่อยกันต่อครับและชนมาตรงนี้ครับเรียบร้อยครับนกเอ็กซ์คิวเอาไว้ครับ <laughs> ปกติต่อยใส่นวมไงพอไม่ใส่นวมปุ๊บไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้นะครับ <laughs> และก็ในช่วงที่โตโร่ใช้ skill นะครับไม่ว่าจะเป็น skill 1 2 ulti นะครับมันจะการซีซีทุก skill เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยอิลูเมียก็จะงัดเรายากหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าโตโร่แก้ทางอิลูเมียไหมตอบว่าไม่นะครับ ก็แค่เอาตัวรอดจากอิลูเมียได้เฉยๆนะครับเพราะว่ายังไงซะมันก็ skill มันก็ยังลอยไปโดนเพื่อนเราอยู่ดีนะครับ แต่เวเลนี่ไม่อยากสู้ด้วยครับเอาเขาไม่ลงครับโอ้โหแล้วเริ่มแรงแล้วเนี่ยขยมเข้าไปครับทุบมาตรงนี้ครับเรียบร้อยครับตอนนี้ได้แกอาแล้วนะครับโอ้โหแล้วมาเยอะเหลือเกินครับไม่รอดครับ โดนหยานสับให้ครับ เรียบร้อยเลย
Enemy bloodbath.
เหมือนจะได้เปรียบนะแต่เสียเปรียบเฉยเลยนะครับ โอ้โหเรือม้าท่าสวยครับโอ้โหเรื่องโดดเต็มๆเลยผ่านนิดเดียวครับเรือม้าโอ้โหเรียบร้อยครับเอาเรื่องฮะ
Defeated.
Our Slayer Lane Tower is under attack.
เอาละ เกมนี้นี่แต่ละคนทีมเราฝีมือพอกันนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะ โอเคอยู่นะครับ
Oh, at the news you
แล้วก็เลนล่างครับเรียวมะเข้าไปกันแล้วครับ
Under attack.
แต่ว่าดูคลิปหน่อยนะ <laughs> เลนล่างอ่ะดูคลิปหน่อยนะโอ้แล้วเร็วมาครับเอาคาป้อมเลยครับไม่ธรรมดาครับ แต่ว่าเร็วมาก็โดนทอนกระซวกไปนะครับ น่าจะกันไม่ทันแล้วครับตรงล่างครับปล่อยไปเลย แล้วก็เดี๋ยวมาทำตรงกลางแทนนะครับ
Your tower has been destroyed.
เดินขึ้นไปนิดนึงครับ รอหลักนิดนึงครับเดี๋ยวรอป๊อกกี้มาเติมครับโหแล้วทางอิลเมียครับอ้อมไปครับ แต่ก็ยังมีเวเลสอยู่นะ เจออย่างตรงนี้ครับแข็งใจไว้ครับแข็งใจไว้นะครับ
The bull only talks with his hooves.
ดูด้านราวก่อนครับแล้วลิงกำลังมาครับแล้วโดดใส่ทางอิลูเมียตรงนี้ครับทุบเข้าไปครับเบ่งเข้าไปกันต่อครับเรียบร้อยครับโอ้โหลอยไปลอยมาครับ คนไปอีกรอบนึงครับกดล้างให้หนึ่งครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอเคครับแม่ตรงนี้
Have defeated an enemy.
เสียทั้งลิงไปนะครับแล้วก็เราได้ไป2นะครับ เคลียร์ creep กลางก่อนนะครับ damage ก็โอเคนะไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าก็อาจจะเคลียร์ creep ช้าหน่อยนะก็ต้องใช้ skill 2ในการเคลียร์ creep พอสมควรนะครับ แต่ว่าเรื่องความอื่นนี่คือเห็นผลชัดเจนเลยนะครับพอขึ้นไกอาก่อนเนี่ยคือมันจะเรื่อยๆครับแล้วมันจะโกงไง
Defeated.
ตอนนี้ก็พยายามหลบ skill ทุก skill เลยนะครับไม่ให้แบบว่าเราลอยหรือโดน stun แต่อย่างใดนะครับ
Legendary.
เดี๋ยวสู้ๆนะเบ่งเข้าไปครับตามด้วย skill ครับเรียบร้อยครับโอเคครับตอนนี้ได้ไป9 kill แล้วครับโอ้โหสกอร์สวยงามจัดเลย <laughs> และก็ได้ชั้นดาวทางเวเลสด้วยนะครับบอกเลยว่าเกมนี้นี่คือจะเห็นผลชัดเจนนะครับว่าโตโร่อึดจัดๆเลยนะครับแบบเห็นผลชัดมากนะครับขนาดไม่ใช่สำเนียมนะชนกันยับเยินเลยนะครับ ไปกลับเข้าสู่เลนกลางครับตรงนี้น่าจะได้เวลาทำ object กันเยอะขึ้นแล้วนะครับ
Guys, I'm getting branded out here.
คู่กลางเราค่อนข้างได้เปรียบครับ ดักกันนิดนึงครับเจอหยาตรงนี้ครับแต่ว่าทางคิกซี่ครับออกไปก่อนครับไม่งั้นได้ต่อแล้วนะ
Defeated.
แล้วก็ทางทอยครับไปปิดทางลิงได้ครับ เดี๋ยวเช็คนิดนึงครับตอนนี้ต้องระวังทางดาร์คเซเยอร์ครับ และคิกซี่ยกทางอิลูเมียครับเข้าไปชนต่อครับเรียบร้อยครับโอเคครับสวยงามครับ แล้วก็ตะกี้นี้เนี่ย ทางเรียวมาเขาบอกให้ออกตัดเลือดหน่อยนะครับซึ่งผมมองได้หลายอย่างนะตัดเลือดไว้ก็ดีนะครับหรือว่าจะออก damage ไปเลยก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะเวเลสมันไม่ค่อยชอบการโดนต่ออยู่แล้วไง แล้วก็ทีมเราเอาจริงก็ไม่ใช่ตัวที่แบบว่า fight ต่อเนื่องครับอย่างเรียวมาก็เข้าเป็นรอบนะครับมันไม่ใช่แบบว่าไป fight ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับที่จะต้องการตัดเลือดขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถามว่าออกได้ไหมออกได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นผมเลือกผมจะออก damage มากกว่านะครับออก damage ล้วนๆไปเลยนะครับ เอาแบบเข้าทอนเทลตายเข้า อิลูเมียเทลตายอะไรประมาณนี้นะครับ
Everyone, The bull has arrived.
ก็ เรียกได้ว่าออกได้ทั้งคู่นะครับแต่ว่าออก damage จะมีภาษีดีกว่านะครับเพราะว่าสามารถใช้กดหยานได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัดเลือดก็อาจจะออกช้ากว่านี้นิดนึงนะครับแล้วก็ในตอนนี้คิกซี่รวยมากครับ อิลูเมียเจ้าเดิมครับเดินมาเช็คอีกแล้วครับชนเข้าไปครับขาดนิดหน่อยครับโอ้โหนิดเดียวจริงครับเดินตามกันต่อครับขาดอีก1วิครับโอ้โหเจอเวเลสเข้ามาช่วยครับไม่ได้ครับตอนนี้ เดินกลับครับโอ้โหและทางเอลสูครับ เกับเดินลัมเบอร์ค่าครับ
Your team has destroyed a tower.
กดล้างให้หนึ่งครับ
An ally has been defeated.
เลี้ยวมาเจอเสียบล่วงเลยครับตรงนี้ คิกซี่ยกช่วยมาหน่อยครับพยายามชนเอาไว้ครับโอ้โหตรงนี้ครับเสียดายครับ โอ้ผมไม่คิดว่าคิกซี่จะ skill โดนครับไม่งั้นนี่เอ skill สวนไปแล้วเนี่ยน่าเสียดายจัดเลยครับตอนนี้ <laughs> เช้านิดเดียวครับแต่ผมว่าไปเล่นน่าจะ warp อยู่ในพุ่มนะครับแล้วโดนเข้าไปครับไปเจอแต่คนแปลกหน้าครับ <laughs> โอ้สามคนนี้หน้าตาไม่คุ้นเลยครับไม่ใช่เวเลสที่นะ
Enemy has been defeated.
เรียบร้อยครับหิวไปหน่อยครับล่วงเลย
Hodel
ปะไม่เป็นไรครับปลอบใจตัวเองครับปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ตะกี้แลกกับลัมเบอร์แล้วกัน <laughs> พยายามเลยเช็คไว้ครับเดี๋ยวจะเอาทันดัสเซียกันนะครับ เจอไปเลยตรงนี้ครับและหยาตรงนี้ครับคันหลังไว้ให้ครับ สี่คนถาโถม skill ใส่ทางโตโร่ครับโอ้โหรับอย่างสบายครับและเดินออกมาทางซ้ายครับแล้วก็ทางคิกซี่ครับไปทางหยาไม่ได้ครับ
Ultimate.
ช็อตนี้นี่คัดสี่เลยนะครับแล้วก็ทางหยานครับบุกเข้าไปคนเดียวครับโดน skill เต็มๆครับไม่รอดครับคือโตโร่เนี่ยมันกันพวก mage พวก carry ไม่ดีนะครับมันก็ต้องใช้วิธีใน
The Monkey King's my bro.
การคัดแบบนี้นะครับก็จะทำให้ทาง ทอนนะครับทางอิลูเมียนะครับหรือตัว
Your team has destroyed a tower.
damage ตัวอื่นครับไม่สามารถที่จะเข้ามาจ่าย damage ใส่แนวหลังเราได้เลยครับ ช็อตตะกี้นี่ถือว่าเป็นช็อตคัดที่ยอดเยี่ยมมากช็อตหนึ่งเลยครับ
An enemy has been defeated.
แล้วก็ตอนนี้ creep กลางถูกดันนะครับแล้วก็มาตี creep ป่าหน่อยนะครับ ค่อยๆทุบไปนะครับ
The bull only talks with his hooves.
โอ้โหลิงจะเข้าไปทุบครับแต่ว่าเจออิลูเมียตีดักเอาไว้ครับโอ้
An ally has been defeated.
โหลิงล่วงเลยครับและยานครับเข้ามาต่อครับ ยานนี่เข้าสวยเหลือเกินครับโอ้โหและคิกซี่ครับแช่จังหวะนี้ครับแล้ว skill จ่ายสวยเข้ามาครับเรียบร้อยครับยานล่วงครับ
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหช็อตนี้นี่เกินไปจริงครับจังหวะการเข้าของยานครับแล้วจังหวะการแช่แข็งของคิกซี่ครับอย่างสวยนะครับ โอ้โห เอาเรื่องจัดจ้าครับ เดี๋ยวดันเล่นบนกันหน่อยนะครับแล้วก็ทางเอลสูมาเล่นกับเราเลยครับเราเริ่มเหงาแล้วเนี่ย <laughs> มาเล่นกัน3คนนะครับเดี๋ยวพา เดินเกมเองครับ
Who do I have to smash for a pair of sweet kicks?
ตอนนี้เอลสูเงินอันดับที่5นะครับ เดินเข้าตรงกลางนิดนึงนะครับตอนนี้อีกนิดเดียวเราจะได้สร้อยเขียวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้สร้อยเขียวมาแล้วนะครับก็ไม่ต้องกลับบ้านแล้วนะครับแล้วก็เตรียมตัวขึ้นดาบแดงครับ
Come on, guys.
เราจะเริ่ม เห็น damage ของดาบ
I'm getting landed out here.
แดงหลังจากนี้ครับแต่ว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักพักเลยครับ โอ้โหแล้วทางอิลูเมียครับ ulti มาเช็คครับเช็คดูจังหวะนะเช็คในตอนที่เราจะเอา dark เกือบทุกรอบเลยนะครับแต่ว่าทางลิงครับไปโดนไล่อยู่4คนครับเราก็โซนไว้ครับเราเจออิลูเมียตรงนี้ครับ อยู่คนเดียวซะด้วยครับแล้วเข้าไปขย่มตรงนี้ครับทุบเข้าไปครับคลิกซี่มาต่อครับเรียบร้อยครับโอ้โห ตามกันไวเหลือเกินครับแล้วเจอยานครับ ทนมาให้ก่อนนะครับแล้วยานเข้าไปทางนี้ครับโอ้โหแล้วเข้าสวยเหลือเกินครับ เหลือต่อที่ทางคิกซี่ครับทนเข้าไปอีกรอบนะครับ คิกซี่รอระยะอยู่นะครับตรงนี้ครับแล้วจ่ายที่เข้าไปครับขาดนิดหน่อยครับเรียบร้อยครับโอเคครับโอ้ ใจถึงพึ่งได้จริงครับ <laughs> ไม่กด skill เล่นเลยนะครับเอาเรื่องจัดเลยนะป๊อกกี้นี่ขนาดเขาไม่เล่นนานแล้วนะเล่นดีมากเลยนะครับ ดาวเจอลัมเบอร์วันนี้ครับโอ้โหแล้วอยู่ดีมันเดินเช็คเฉยเลยครับ <laughs> งั้นตอบเลยแล้วกันนะครับ ตกใจหมดอยู่ดีก็จะแวะมาเช็คนะ เวเลสตรงกลางครับเลี้ยวมาเข้าไปจิ้มต่อครับโอ้โหครึ่งหลอดเลยครับ ชนเข้ามาตรงนี้ครับโอ้โหแต่ว่าเวเลสยังหลบไปได้ครับแล้วไล่ทุบกันต่อครับ ตอนนี้พอก่อนครับพอก่อนครับ เดี๋ยวยืนโซนนิดนึงนะครับเร็วมาเหมือนจะรอ buff อยู่นะ โอเคครับเร็วมาเอา buff ฟ้าครับ ทางเลนล่าง3คนนะครับเดี๋ยวมาเตรียมดันตรงกลางนิดนึงครับ เราจะเข้าในจังหวะที่ได้เปรียบอย่างเดียวนะครับเราจะไม่ชนกันตรงๆนะ พยายามเล่นดักไว้นะครับจะเห็นได้ว่าในเกมนี้ผมจะค่อนข้างดักพุ่มมันค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ
Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ตอนนี้เขาเริ่มออแล้วนะครับแล้วก็ดัสซิเเกิดครับ เอลสูฟรีครับข้างบนครับยืนโซนไว้ก่อนนะครับ เอลสูได้เวลาถอยแล้วครับเอลโซเอ้ย เกือบแตกโหแล้วหยานเข้าเอลสูอีกแล้วครับ คิกซี่เข้าไปช่วยครับแล้วก็ไปทางหยานไปได้ครับ
An ally has been defeated.
แล้วตอนนี้เป็นจังหวะได้เปรียบนะครับเหลือแค่ทางเวเลสครับเวเลสเลือดครึ่งหลอดครับลัมเบอร์เลือดเหลือนิดหน่อยครับหาจังหวะนิดหน่อยครับ ไหลเข้าไปครับแล้วทุบมาตรงนี้ครับโอ้โหลัมเบอร์เลือดน้อยครับแต่ว่าอยู่นอกระยะ execute ครับ
Your team has destroyed a tower.
บุกกันสนุกเลยนะครับเกมนี้ครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเตรียมเอา Dark Slayer กันครับตอนนี้ทีมเราเสียไปทีมละ2ครับ สู้ลำบากแล้วครับ เวเลสเลือด นิดนึงครับ
Who do I have to smash for a pair of sweet kicks?
แล้วเวเลสจะวิ่งอะไรขนาดนั้นนะเอาผมเต้นโยนนิดนึงเผื่อเขาจะโดนมา <laughs> โดนไหมเอาไม่โดนก็ไม่โดนเอา เตรียมตัวเคลียร์ creep กลางนะครับแล้วก็จะอิลูเมียอยู่ตรงกลางนะครับ
Oh, come on, guys.
สไลด์เข้าไปครับและทุบมาตรงนี้ครับโอ้โห นอกระยะไปนิดนึงครับน่าเสียดายครับโอ้โหและอย่างครับเข้าทางเดียวมาล่วงเลยครับแล้วคิกซี่แย่แล้วครับกดเช็คเข้าไปครับไอซีก็มาเลยครับเรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โหลุ้นจัดเลยช็อตนี้คิกซี่เกือบแตกเนี่ยแล้วนี่ถ้าไม่มี execute นี่คือคิกซี่ตายแน่นอนนะครับตะกี้ แล้วตอนนี้ทีมเราตรงกลาง2คนนะครับไล่ทางอิลูเมียเลยครับ ตอนนี้เป็นช่วงท้ายเกมแล้วนะครับอย่าพลาดนะครับ ตอนนี้นี่ก็เตรียมตัวเอา Dark Slayer ด้วยนะครับแล้วก็จังหวะนี้ครับทางเอลสูไม่ขึ้นมาครับในจังหวะที่เขาควรขึ้นไม่ขึ้นนะ <laughs> ในจังหวะที่ไม่ควรขึ้นเขาขึ้นนะ <laughs> อ่ะแค่ creep ไปครับอีกนิดเดียวครับจะได้ดาบแดงครับ ตอนนี้ creep ดันสูงทั้ง3เลนนะครับเป็นจังหวะที่ดีครับในการเอา Dark Slayer ครับ แล้วส่งมายิงมา โอ้ทางนี้ครับเป็นทางทอนไม่ได้ครับไปรับนิดนึงครับ พยายามเช็คทุกคุ้มนะครับตอนนี้ทีมเราเกิดทุกคนนะครับ แล้วก็ทางลิงครับไฟไม่จบครับตรงนี้แล้วก็เอลสูเลื่อนโลครับ นั่นลิงครับ เล่นต่อเยอะไปครับตรงนี้กลายเป็นว่าแทนที่เราจะได้เปรียบนะเพราะว่าเรา5-4นะครับกลายเป็นว่าไปเสียนะ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าทรงๆนะครับทรงๆ <laughs> ลิงนี่บอกโทษเลย <laughs> ขอโทษเลยครับ <laughs> ก็โอเคครับอย่างนี้ ถ้าเล่นแล้วรู้ว่าเราพลาดตรงไหนเนี่ยอันนี้ดีนะจะพัฒนาต่อได้นะครับ แต่ว่าถ้าเล่นแล้วปุ๊บแล้วงงว่าเราไม่รู้ว่าเราพลาดตรงไหนเนี่ยก็อันนี้มันก็จะเล่นยากอยู่งั้นนะครับอย่างนี้ดีอย่างนี้ดี ก็ถือว่าดีครับคงเวลาในการเอาดาบแดงเราด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเกมจบไวเกินไปครับเดี๋ยวผมอยากดูโตโร่ damage ดาบแดงตอนนี้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ได้ดาบแดงมาแล้วนะครับ แล้วก็เลือดโตโร่นี่ 16,000 เลยนะครับเลือดโคตรเยอะเลยครับ <laughs> เดี๋ยวไปหาเรื่องนิดนึงนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวโชว์ damage ของดาบแดงครับ เวเลสตรงนี้ครับโดดทุบเข้าไปครับโอ้โหโดนไม่เต็มเท่าไหร่ครับสไลด์มาอีกทีครับ เบ่งเข้าไปอีกรอบนะครับโอ้โหแล้วติดทอยครับรู้ไม่ออกครับ damage เท่าไหร่ ไอ้บ้าเอ้ย ประคองไว้ก่อนครับตอนนี้เลือดน้อยครับประคองไว้ก่อน แล้วเจออิลูเมียตรงนี้ครับ ต่างคนต่างจุดยืนจ้องนะครับตรงนี้ เดี๋ยวมาเข้าครับโอ้แล้วไม่ใช่ทำอิลูเมียได้ครับยอดเยี่ยมมากครับช็อตนี้ครับ โอ้โหแล้วไปทุบใส่ตัวหนาครับ damage รวมทั้งหมดอยู่ที่ 1,300 เลยนะครับ ถ้าใส่ตัวบางนี่น่าจะ damage 2,000 ขึ้นนะแค่ทุบอย่างเดียวนะครับแล้วก็ skill 2ตะกี้เวเดอร์โดนไปเนี่ยทอยเกือบแตกเลยนะครับขนาดมีของป้องกันนะ โอ้แต่เสียดายครับผมหาจังหวะเข้าตัว damage ไม่ได้ครับ อยาก test damage มากเลยตอนนี้เนี่ย โอ้แล้วเข้ากันสวยเลยครับตรงนี้ ลิงล่วงไปครับเดี๋ยวรับให้หน่อยครับ โอเคครับล่อมัน โอเคครับรอดกันมาได้ครับแล้วเหลือยานอยู่คนเดียวครับ โดดโซนเข้าไปครับแล้วลิงเข้าไปทุบตับป้อมครับโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้ สรุป damage อันนี้แรงแรงแต่ว่าเห็นไม่ชัดนะครับเห็นไม่ชัดเฉยๆเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะมีการ เปิดให้ดูนะครับว่า damage มันแรงแค่ไหนนะครับเพราะว่าในเกมนี้มันไม่ชัดไงเดี๋ยวผมไปเปิดในโหมดทดสอบให้นะครับอ่ะ มาดูในเกมนี้กันนะครับ ก็ทำ damage ไปทั้งหมด 17% นะครับแล้วก็ทำ damage ไปถึง 34.6% นะครับ เรียกได้ว่าทำ damage ใส่ตัว หนาๆเนี่ยก็ยังถือว่าทำเข้านะครับแล้วก็เบ่งใส่ทอยที่ทอยเกือบแตกเลยนะครับแล้วก็ kill ทั้งหมด10 kill นะครับ โหในเกมนี้ ถือว่าทำผลงานได้ดีเอาเรื่องเลยนะครับแล้วก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าช่วงต้นเกมเนี่ยคือสามารถเล่นได้สบายเลยนะครับมีทั้ง damage นะครับมีความอื่นมีทุกอย่างเลยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการทดสอบ damage กันนะครับเริ่มเลยครับ มาจัดเป็นหนึ่ง combo ครับสไลด์เบ่ง ulti ครับ ทุบมาตรงนี้ครับต่ออีกรอบครับแล้วเบ่งเข้าไปครับเรียบร้อยครับหนึ่ง combo แตกครับอันนี้อาจจะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่าดาบแดงของโตโร่เนี่ยมันจะใช้การได้ก็ต่อเมื่ออีกฝั่งหนึ่งเป้าหมายเลือดต่ำกว่า 50% นะครับเรียกได้ว่าถ้าหากเล่นจริงๆนะถ้าหากเลือดตรงมาเลือดเหลือสักครึ่งหลอดเนี่ยโตโร่เข้าไป skill 1แล้วตามด้วย skill 2เนี่ย carry อาจตายได้เลยนะครับมันจะแรงขนาดนั้นเลยนะมันอาจจะไม่ต้องใช้ combo เยอะขนาดนี้นะครับ ก็ถ้าถามว่าเซตนี้ดีไหม ก็มันลด item ไปชิ้นหนึ่งอะครับมันลด item ป้องกันไปชิ้นหนึ่งซึ่ง ตอนนี้เนี่ยต่อให้โตโร่มีดาบแดงนะโตโร่ก็เลือดอยู่ที่ 16,200 นะซึ่งก็เยอะเพียงพอสำหรับโตโร่แล้วนะครับก็ลองเอาไปเล่นตามดูแล้วกันนะครับบอกเลยว่าเซตนี้เนี่ยในช่วง late game มันสามารถใช้ในการเคลียร์ creep ได้ด้วยครับแล้วก็สามารถใช้ในการจ่าย damage ในวงไฟได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าโตโร่เนี่ยเอาจริงมันเป็นตัว roam ที่เน้นทำ damage นะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยมันกันเพื่อนได้มีเท่าไหร่เพราะงั้นมันจะต้องขู่เขาด้วย damage บ้างนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!